เอาเก้าเจ้าเรือเขาบอกว่าเขาให้อ่านพัชระภูมิพัฒน์นะครับแต่ครูคิดว่า
ว่าแล้ว
นะครับโอเคเขียนว่า
ผมว่า
เขา
ภูมิ
ขจรนี่
เขาว่าแล้วเขาว่าแล้ว
นะครับนี่อ่านว่าภูภูมิพัฒน์
ท่านปลัดเขาว่าแล้วว่าผิดเป็นครู
ครับครูกลัวอีไปโดนกับชาเชิงเทราเนี่ยนะ
พัชรภูมิพัฒน์นะครับเอาแล้วครับออกมาแล้วครับพัชรภูมิพัฒน์ครับอยู่ทางด้านร่องน้ำแดงศรีพิมลอยู่ทางด้านร่องน้ำน้ำเงินศรีพิมลน้ำเงินนำอยู่ไม่ห่างจี้มาพัชรภูมิพัฒน์ที่มาพัชรภูมิพัฒน์จี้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 กันมาจี้กันมาทันไม่ทันพัชรภูมิพัฒน์จี้จี้จี้ทันไม่ทันศรีพิมลศรีพิมลหนีศรีพิมลหนีพัชรภูมิพัฒน์จี้จี้จี้ทันไม่ทันทันไม่ทันห่างกันนิดหน่อยห่างกันนิดหน่อย
ระยะทางเหลือประมาณสามสิบเมตรแล้วจะทำให้ทันพยาบุยพันว่าไงสีบนแล้วมีจี้จี้จี้ก่อนนะครับไหวไม่ไหวและแล้วคงจะไม่ไหวไหลเอ่ยเอ่ยเข้าเส้นชัยไปสำหรับสี
เจ้าแม่พรไพลินหนึ่งนะครับคู่ที่แปดนี่ชนะไปนะครับต่อไปคู่ที่เก้าประเภทสิบสองประชาชนนะครับเพชรแถวเคียนกับสิงห์ชัย ปล่อยออกมาแล้วครับขณะนี้ปล่อยออกมาแล้วเพชรแถวเคียนอยู่ทางด้านร่องน้ำแดงสิงห์ชัยอยู่ทางด้านร่องน้ำน้ำเงิน น้ำเงินนำอยู่ไม่ห่างครับคู่กี้สูสีนิดเดียวเพชรแถวเคียนจี้ขึ้นมาเพชรแถวเคียนเพชรแถวเคียนเพชรจะได้เพชรแข็งแกร่งเหมือนเหล็กเพชรขึ้นมาแล้วเพชรแถวเคียนจี้ขึ้นมาเพชรแถวเคียนจี้ขึ้นมาสิงห์ชัยสิงห์ชัยหนีสิงห์ชัยหนีห่างออกไปสิงห์ชัยน้ำเงินและแล้วก็และแล้วก็และแล้วก็ทันไม่ทัน ไม่ทันซะแล้ว
ลง
ได้เลยครับ
ปล่อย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 แล้วแล้วสิบสองประจนชายสายเอเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ทีมงานจากพัทลุง
ร่อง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 น้ำใหม่คือเจ้าแม่ตะเคียนทองร่องน้ำนอกจากระโนดสงขลาเจ้าแม่พรไพลินสองพยัคฆาเอาว่ายังไงรอบนี้เที่ยวนี้ใครจะเป็นผู้เก็บแต้มเข้าไปสู่รอบ รอบรอบรอบจะเลิกกันต่อไปมาลุ้นมาเชียร์มาชมให้กำลังใจเจ้าแม่ตะเคียนทองจะถองเจ้าแม่พรไพลินสองอยู่หรือไม่หนีกันมาหนีกันมาหนีมาแล้วร่องน้ำนอกหนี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 ไปแล้วเว้ย
เจ้าแม่ตะเคียนทองจี้ขึ้นมาเจ้าแม่ตะเคียนทองจี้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 ขึ้นมาเจ้าแม่พลอยไปลินสองเรือดีเรือดังจากระโดดหนีเอาเข้าไปเจ้าแม่ตะเคียนทองว่ายังไงเจ้าแม่ตะเคียนทองอย่ายอมจี้จี้จี้ขึ้นมาเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองและแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
เจ้าแม่พรไพลินสองจากระโดดจำลึกลึกจ้วงยาวยาวจะเข้าเส้นชัย ร่องน้ำในพรวาปี ร่องน้ำนอกเทศบาลตำบลใหญ่นามว่าโสริยากำลังเริ่มจำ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 ออกจากจุดไฟตัวที่สองไฟพายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะแรงได้หรือไม่ครับพรวาปีพรวาปีชาติพิพายจากโรงเรียนปากพนังของคุณอาจารย์นนท์รักส่งเข้าประกวดและก็อีกหนึ่งลำเรือจากเทศบาลตำบลเชียงใหญ่นามว่าโส ริย เอาเริ่มจับเริ่มจีเริ่มวิ่งเริ่มขยับเริ่มหนีทรยานเริ่มหนีหนีหนี
โอ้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 กี่สูสีอีกแล้วหนีไปไหนหนีไปไหนบอลวาพีแดงกับทางด้านโสระยาน้ำเงินเริ่มขึ้นมานิดๆขึ้นมานิดบอลวาพีบอลวาพีว่ายังไงคู่กี่สูสีแล้วไม่สูสีแล้ว
เรียบร้อยพรวาพีจากเรือพายกลายเป็นเรือดำน้ำเสียแล้ว
โอ้โห
เอาพรวาปีจมอีกแล้วนะครับ
กำลังเร่งพอดีเลย
พรวาพีนี่เรือน่าจะมีปัญหาครับพี่เบรกเที่ยวแรกก็จม
เรือ เรือกู้ชีพนะครับเข้าไปช่วยด้วยนะครับ
เที่ยวนี้ก็จม
เรือกู้ชีพเข้าไปด้วยนะครับ
อ่ะเรือเรือกู้ภัยกู้ตอนนี้เริ่มปล่อยมาแล้วร่องน้ำแดงเทพอัมพวันนาวาร่องน้ำน้ำเงินพัชรภูมิพัฒน์จากบ่อน้ำคำอยู่ร่องน้ำเงินเอาเริ่มขยับขยับขยับมันตีกันเข้ามาว่ายังไงเทพอัมพวันนะกับพัชรภูมิพัฒน์ร้อยห้าสิบเมตรผ่านพ้นไปยังไม่มีใครหนีใครยังไม่มีใครยังคู่ขี้สูสีดูดีดีกันจะมาแต่ร่องน้ำในตอนนี้เริ่มน้ำในเริ่มหนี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 
เทพวันนาวากับพัชราภูมิพัฒน์ว่ายังไงคู่กีสูสีอีกแล้วครับท่านมาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่ของเอาของเราก็ยังมาจากพัทลุงก็ยังมาเทพอภวันนาวาว่ายังไงแดงพวกพัชราภูมิพัฒน์ว่ายังไงและแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาคู่นี้เรียบร้อยแดงแดงเจ้าแม่บอลไปเรียนจากระโนดอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินลอยออกมาแล้วกำลังขึ้นมากำลังขึ้นมาเพชรแถวเขียนว่ายังไงน้องยอมไม่ได้กับเพชรแถวเขียนเจ้าแม่พรไปเลนหนึ่งเจ้าแม่พรไปเลนหนึ่งน้ำเงินนำห่างเลยทีเดียวตอนนี้เพชรแถวเขียนเพชรแถวเขียนจี้ขึ้นมาเพชรแถวเขียนเริ่มจี้ขึ้นมาเจ้าแม่พรไปเลนหนึ่งหออีบนอหนูสระอีนี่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 
หนี หนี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 ไปแล้วเจ้าแม่พรมาเล่นนะครับเริ่มไม่หนีฉีกออกมาเพชรแดงเกจิกมาทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันระยะทางเริ่มน้อยแล้วแล้วจี้ไม่ทันปล่อยให้เจ้าแม่พรไพลินไหลเข้าเส้นชัย
เส้นชั ย
พอหลวงพ่อเปลี่ยนตอนนี้ปล่อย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 ออกมาแล้วเพชรจำปีอยู่ร่องน้ำในร่องน้ำในมันเป็นจำปีพอหลวงพ่อเปลี่ยนอยู่ร่องน้ำนอกร่องน้ำนอกก็พอหลวงพ่อเปลี่ยนทราบและเปลี่ยนใครที่เป็นไฟไฟของพอหลวงพ่อเปลี่ยนจากปากพยุนพัทลุงเสียร่องน้ำนอกร่องน้ำในเพชรจำปีจำปีจำปูนจำปาจำปูนไม่ได้มาเมื่อวันจำปามาวันนี้มีแต่พอจำปีเพชรจำปีร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเริ่มหนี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 
จะหนีไปไหนพอหลวงพ่อเปลี่ยนจี้ขึ้นมาพอหลวงพ่อเปลี่ยนว่ายังไงอย่ายอมเขาแม่มาแบบสบายสบายเลยเป็นจำปีเที่ยวนี้ กำลังจะไหลเรื่อยๆแล้วก็เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เพชรจำปี